วันนี้เรามาอยู่กันที่ ศูนย์การเรียนรู้อันเนื่องมาจากพระราชดำริของหมู่บ้านคลองคละเยตจังหวัดปทุมธานี โดยมีอาจารย์ถวิลเสียงแจ๋วประจำการอยู่ที่นี่ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มการทำปุ๋ยอินทรีย์แบบแห้งกันก่อนเลย ส่วนผสมต่อ 1 ตันประกอบไปด้วย แกลบดำ 300 กิโล แกลบดิบ 400 กิโล มูลสัตว์ 300 กิโล และลำละเอียด 40 กิโลค่ะ
เมื่อเตรียมของที่ต้องใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ แต่ว่าอาจารย์ขาตอนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะทำเพราะว่าเราเนี่ยมีผู้ช่วยสาวสวยถึง2คน
ครับ
สวยจริงไหมคะ
ก็ beautiful ทั้งคู่
พร้อมแล้วเรียนเชิญเลยค่ะเข้ามาเลยค่ะ
ครับ
สวยแค่ไหนเรามาดูกันดีกว่าตายแล้วสวยจริงๆด้วยสวัสดีค่ะ
เมื่อส่วนผสมเข้ากันหมดแล้วก็เทกากน้ำตาล ที่ผสมหัวเชื้อพอด1ทำหน้าที่ย่อย และพอด3แก้รากเน่าลงไป จากนั้นเทน้ำเปล่าเพื่อเพิ่มความชื้น
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยอยากจะรู้ ว่าความชื้นเนี่ยใช้ได้ความชื้นเห็นไหมกำไม่ตามมือ
อันนี้คือ
เป็นก้อน พึ่งนี้มาดูไม่ใช่รูปนี้นะฮะ
เป็นรูปอะไรคะ
พึ่งนี้ร้อน ร้อนจัดฟันจะขึ้น
แหมอุ้ยควันขึ้นเลยเหรอคะ
ขึ้นต้มไข่สุกนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงดิ
ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องกลับปุ๋ยเดือนละ 4 ครั้งเพื่อระบายความชื้นค่ะ เรามาทำปุ๋ยอินทรีย์น้ำกันต่อดีกว่าค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมมีแค่ต้นกล้วย หรือเศษผัก 30 กิโล กากน้ำตาล 10 กิโล น้ำ 10 ลิตร และพอด2 1 ซอง
ก่อนนี่กล้วยจะแก่จะอ่อนก็ใช้ได้
แก่ใช้ไม่ได้ครับโดยมากเขาจะใช้อ่อนๆเพราะว่าเปรียบเหมือนคนน่ะแก่ใช้งาน ไม่ค่อยไปอ่ะบอก เอาป้าไปโน่นหน่อยป้าก็อืดสู้เด็กไม่ได้เด็กมันจะเร็ว
คุณสมบัติเห็นว่าร้ายกาจมากเพราะอะไรคะ
โอ้คุณสมบัติน้ำในคลองสาธารณะน่ะ ถ้าหากใครทำได้นะช่วยกันรักษาผลประโยชน์
เอาไปลาดแค่นั้นนะคะ
ไปลาดในคลองนั่นแหละ
จากน้ำดำ
ครับ
ดำไปอีก
มันขาว
<laughs> ออกขาว
ขาวใส
เมื่อหั่นเสร็จก็นำใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ เทกากน้ำตาลลงไป หมักไว้ 7 วันก็สามารถใช้ได้แล้วล่ะค่ะ แต่ห้ามโดนแดดนะคะ ที่นี่ยังมีเตาเผาถ่าน ซึ่งจะใช้ไม้สีสุก สีและรูปร่างก็เลยสวยอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ แต่สิ่งที่อาจารย์ภูมิใจนำเสนอก็คือ
น้ำส้มฟันไม้ที่การเผาถ่านแล้วมันจะมีสารในพวกนี้ออกมา
น้ำส้มฟันไม้ฟันเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ฟันเนี่ยฟันน่ะ
อ๋อควัน
นั่นล่ะ
ควัน
แล้วเอาน้ำนั่นน่ะไปฉีดไล่แมลงปลูกผักกินเราไม่ต้องไปใช้ยาที่มันพิษแรงๆจากของฝรั่งมังค่า ทำเองก็ได้
อาจารย์คะ
ครับ
ไหนอาจารย์บอกว่าจะพาปอเช่มาดูโรงสีข้าวไหนอะคะ
ลงสีข้าวอยู่แถวนี้แล้วใกล้ๆเรานี่แหละ
ไหนอะ
เดี๋ยวก่อนลุงต้องเสกไอ้นี่ก่อนคาถานิดหน่อย
เหรอ อุ้ยอยากเห็นอะ
ซ้ายมือลุงนี่ไงลงสีข้าวของตำบลบ่อเงินเครื่องตัวนี้ถึงเล็ก จิ๋วแต่ใจใหญ่
อ๋อ
ทำได้สองอย่าง
สองอย่าง
สองอย่างข้าวกล้องกับข้าวขาวขัดขาว
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงไหนเรามาดูวิธีการทำของมันสิ
อ้าวเริ่มเลยครับเริ่มเลย ต้องเอาปุ๋ยรอง
อาจารย์ถวิลเคยทำอาชีพเกษตรกรแล้วล้มเหลว
ก้นหลุม
จึงได้ไปศึกษาวิธีที่ถูกต้อง แล้วนำมาใช้ในศูนย์แห่งนี้ โดยเปิดมานานกว่า 15 ปีแล้วล่ะค่ะ
ต้นมะม่วง400 ฝัดต้นไก่ตั้ง 3-4 พันตัวบ่อปลา12 ไร่ ทำไมมันไม่มีตังค์จนทนไม่ไหวก็ต้องมาคิดกันใหม่แล้วว่าเราทำผิดหรือทำถูกเราก็ได้นำสิ่งแปลกๆที่จะไปเรียนรู้โครงการพระราชดำริมาฉะเชิงเทลา ฉางเซาได้นำความรู้จากศูนย์ของพ่อหลวงน่ะ มาใช้จนปัจจุบันนี้
หากมาที่ศูนย์แห่งนี้เรียกว่าจะได้ความครบครัน เพราะนอกจากจะสามารถเข้ามาอบรมแบบฟรีๆ แถมได้ใบประกาศจากกระทรวงเกษตร ก็ยังจะได้มาเลือกซื้อสินค้าคุณภาพดีราคาไม่แพงและปลอดภัยอีกด้วยค่ะ สามารถสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยค่ะ